แซ่บค่ะพี่น้อง บักหุ่ง มันเหลือหน่อยเลยสานหัวโคลบีใส่ แซ่บครับ หมูแดด <coughs> หมูแดดเดียว เฮ็ดกินเอา เสียวแซ่บปานใดเนาะ ว่าได้มีจังตวงวัดดอกกากาว หมูแดดเดียวสมหมูต้อน ทอดไส้กรอกกับอัน มันฝรั่ง กับมันหวาน กับบักอื้อให้พ่อใหญ่ พากันกินง่ายๆ พี่น้อง หัวโคลบี สำหรับฉันนะคะ ฉันว่าแซ่บกว่าตำบักหุ่ง หวานๆกรอบๆ ไปเที่ยวภูเขาน้ำตก ก็เลยไปแวะเมืองอ่ะ อีหยังเนาะ ฮาเวสสัน เขาจะมีร้านค้าผลิตภัณฑ์จากฟาร์ม ขาย แล้วไปเจอหัวโคลบีอยู่นี่อยู่ห้างที่นี่เราชอบประจำที่ห้างบูเวิร์ดเนาะไม่ไม่ไม่ค่อยไม่เคยเห็น แต่ว่าซื้อมาแค่สองหัว เสียดายอยู่ ซื้อมาหน่อยโพด ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งฉันกินเด้อพี่น้อง คันอยู่ไกลก็มากินนำกัน แซ่บแฮง ผัดหมี่แบบ <coughs> ผัดหมี่แบบผัดซีอิ๊วไหมคะ แบบใส่เต้าเจี้ยวหวานน้ำน้อยหนึ่งสินะ ก็จะมีกลิ่นหอมเต้าเจี้ยวหวานไหม แซ่บคัก ชีวิตคนอยู่เมืองนอก ถ้าเฮ็ดกับข้าวกินเฮ็ดกับข้าวบ้านเฮานะคะ กินกินเอง กินเป็น แล้วก็แซ่บรสชาติดีจั่งซี้เนาะ ถืกปากไผปากมันล่ะ สิมีความสุขมากเลย เพราะว่าการกินเนี่ย สำหรับฉันนะ มาอันดับหนึ่ง ถ้าสามี ไม่จำกัด บ่เหม็นปลาร้าบ่หยังสินะบ่จำกัด อาหารที่เฮาสิคุกจั่งซี้นะสิเฮ็ดจั่งซี้นะ แต่ว่าเฮาก็ระวังอยู่ล่ะ มื้อใดฉันเฮ็ดแบบว่า อาหารกลิ่นแรงจั่งซี้ ก็สิเปิดประตูออกหมดเลย ให้อากาศมันระบายออกไป เมื่อวานก็ผัดคะน้า ใส่ปลาร้าฝรั่ง ที่ ที่เอามารีวิวไหมคะ อันปลาเอนโชเวโชวีไหม อุ้ยคือเฮาผัดคะน้าปลาเค็มเลยพี่น้อง อืมกินหลายจนเอี่ยม เสียดายเวลาทำมันเป็นเวลาที่เร่งรีบเนาะ เร่งรีบก็คือหิวจั่งซี้นะคะพี่น้องคะ ก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องวิธีทำเดี๋ยวถ้ามีเวลาสิเฮ็ดอยู่ เป็นอาหารที่ ง่ายๆ แต่ว่าแซ่บนะ กินกับข้าวต้ม กินกับข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้ยข้าวต้มขาวบ้านเฮานี่ไหม แซ่บอีหลีพี่น้อง